สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการเอารถแมคโครหรือว่ารถขุดนะ ขึ้นแมคโคร ขึ้นมารถย้ายนะ นี่ ฮิตาชินะคันนี้ ฮิตาชิน้องส้ม ฮิตาชิ 103 นะ รุ่นใหม่ เดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะขึ้นได้นิ่มนวลขนาดไหนนะ ถอยไปแล้ว ถอยไปแล้ว คนขับก็ฝีมือ ถอยเป๊ะ เป๊ะเลย ถอยเข้าไป ใจเย็นหน่อย ใจเย็น ใจเย็นนิดนึง เออ ค่อยๆ แหย่ กรึบ รถย้ายดูหล่อนะ โอ้ย ยกล้อแล้วนะ ยกล้อแล้ว ดูซิว่าก็จะขึ้นได้นิ่มนวลขนาดไหน ยกล้อแล้ว ยกล้อแล้ว ติดตามกันได้ทางช่องนี้นะ จะเอาคลิปเครื่องจักรรถบรรทุกมาลงให้ดูกันเรื่อยๆ นะ ฝากติดตามกันด้วยนะ เป็นช่องใหม่นะครับนะ ช่องผมเป็นช่องใหม่นะ ช่องพี่สมพรนะ นี่ ยกล้ออยู่นานซะหน่อยนะ โอ้ ยิ่งสูง ยิ่งยกยิ่งสูงนะ ค่อยๆ เลื้อย ค่อยๆ เลื้อย ขึ้นอย่างนิ่ม ลอยอย่างนาน โอ้โห แน่นเปรี๊ยะเลย ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลงนะ ค่อยๆ ลงนิ่มๆ ลงอย่างนิ่ม ค่อยๆ หย่อน ค่อยๆ หย่อน ก็ต้องลุ้นนะว่าจะลอยอยู่ขนาดไหน รถย้ายอะ <laughs> เดี๋ยวสิ อุ้ย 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 ไปเยิบ ไปเยิบ ไปเยิบเนาะ โอ้ ลงแล้ว ลงแล้ว จะขึ้นอีกอะ โอ้ ลงแล้ว ลง <laughs> เกือบจะนิ่ม แต่มันไม่นิ่มอะ <laughs> ก็เป็นอันว่า เรียบร้อย ปลอดภัยดี ภารกิจครั้งนี้ปลอดภัย ไม่ได้มีโชคช่วย แต่ฝีมือล้วนๆ นะครับนะ เดี๋ยวคลิปหน้าคอยติดตามชมนะครับ ว่าผมจะเอาเครื่องจักรหรือว่ารถรุ่นไหนมาลงให้ดูกันอีกนะครับนะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ